ันเมื่อยเลยทำไมพี่ไม่เช็คอะพี่ทำไมพี่ไม่เช็ตอะอาจารย์ครับผมขอละกันเช็ดเนี้ยผมเห็นแล้วตำรวจนี้ครับทำตัวแบบทะลุแต่แก่อำนาจมากเลยเห็นความผิดประชาชนออกเต้นนี้โอ้โหดูเลขเขียนใบสั่งเนี้ยใจฉะะมโมงหนึ่งละ เคยเจอแต่รถสิบล้อรถหกลอ้อจอดข้างทางแต่เขาได้ไม่เจอของจริงแหละม <c oughs> <c oughs> ีที่ไหนเจอความผิดประชาชนแล้วโดดเต้นยังไม่เั็นเหรอเออเนี่ยอันนี้จะเลนที่ไอ้ที่เห็นใครไหม อันนี้บินส่งของผมไปอันนี้อะไรเนี่ยใบสั่งใบสั่งพี่ไม่ใจเนี่องอะอผมไม่ใจผมละละผมจะต้องไปจ่ายเหรอโอ้ไม่ต้องเออแล้วแต่ที่นักการเงินต้องออกไอที่ออกถ้าไปถ้าผมไปไปจ่ายแล้วมันโทษอาญาคุณแก้งโทษอาญาด้วยเปล่าตักเตือนแล้วเขียนใบสั่งอ่ะเกือบสองชั่วโมงแล้วเขียนใบสั่ง ไปครับเจนครับเรื่องให้ทำงานต่อเอ้าวไม่ไอมให้ดรือว่ะอันนี้ปรับคนวินัยตรงนี้ไปด้วยฮะปรับวินัยด้วยเออโอ้เขากับยืนเถียงกับเจ้าหน้าที่น่าจะน่าจะย้อนแย้งโอ้น่าจะย้อนแย้งปรับวินัยเลี้ยงได้รู้ไหมล่ะผมทำวินัยตรงไหนผิดครับไม่เป็นไรวินัยครับ ไม,ไม่ไม่ไม่ผมผิดอะไรที่ที่ที่ปรับพี่นายผมอะพี่ผมผิดอะไรพี่นายผมพี่พี่ตรวจเช็กรถผมแต่พี่ไม่เอาเครื่องตรวจมาแ,แล้ว,วแล้วแล้วพี่เอาวินัยอะไรใช้ตาตัวไม่มีเห็นป้ายเียนหลังพี่ใบขับขี่ผมมีแล้วทำไมพี่ไม่เช็คอะเอออันนี้พี่ก็เขียนไม่มีไปเลยก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่อันนี้จะเข้าอาดิรับไป เอาถ่ายรูปเลยแต่พี่เซตนี้สุดยอดเพราะพี่เจอความผิดประชาชนแล้วเจอความผิดเจอความผิดประชาชนแล้วแล้วโดดพี่สุดยอดยอมรับแล้วีย๋ยวผมขอ,อนิดหนึ่งสมุดควบคุมรถคันนี้ตอนออกมาเนี่ยหลักไอ้กกี่กิโลผมไม่มีเวลาไปม่ไม่ผม,ม่้องดูแลประชาชนพี่น้องประชาชนในพื้นที่เยอะแยะ เลีกเลีกไม่กี่กิโลการเดินทางไปซื้อของไปขาของไปส่งของที่มีเวลาอีกเยอะแยะนะอันนี้คือประชดประจังผมต้องการผมเห็นความผิดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้โหเป้สมุดควบคุมสมุดควบคุมผมมีถ้าไม่มีมาดูของผมได้นะครับสมุดควบคุมตรารถตราโลสมุดควบคุมรถตราโลถ้าไม่มีมาถ่ายเอกสารกับผมได้นะครับ ขอจบเพียงแค่นี้โคตรสุดยอดเจอความผิดประชาชนโดดติน